สวัสดีครับสมาชิกนกนอกกรงนะครับวันนี้เราพามาเยี่ยมชมนกเขา นะครับว่าเชื่องขนาดไหนนะครับ นกเขาตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนะครับ ลูกป้อนขันในมือคู่ในมือได้นะครับเนี่ย นะครับตอนนี้อายุหกเดือนนะครับนี่ครับ นะครับ แต่ก็มีขังกรงนะครับ ขังกรงเขาไว้ พอเวลาปล่อยออกมาก็จะบิน แบบ คือมั่วครับบินแบบรำคาญมาเกาะหัวเกาะแขนก็ เอามาจับขังกรงกันไว้มั่งนะครับ เอามาจับขังกรงกันไว้มั่ง เอา เร็ว เร็ว กินอาหารแล้ว เอา อ่า ด้วยความที่เชื่องนะครับตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่อายุสี่วันนะครับนะอายุสี่วัน ครับเอา เอา นั่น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 เขาจิกนะครับเขาจิกแต่เขาจิกไม่แรงนะครับเขาจิกไม่แรง นะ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 ครับจิกจิกไม่แรงนะครับ จิกเล่นนะครับจิกเล่นนี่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  เอามือออกนานไง นี่นะครับ เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนะครับลูกป้อน ตั้งแต่ยังไม่ลืมตานะครับตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่ไม่ยังไม่ลืมตา ก็เริ่ม เริ่มเอ่อ ก็เรียกว่าเริ่มเริ่มคึกนะครับเริ่มคึก นะครับเริ่มคึก ครับ นี่นะครับนี่นี่นี่จึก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  เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอามาเทียบเมียนะครับผมเอามาเทียบตัวเมียนะครับ เราเพิ่งจะไต่นะครับเพิ่งจับจับพ่อมาไต่ ครับตัวเมียนี้นะครับเป็นสีครีมนะครับเป็นสีครีมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นสีครีมหน้าขาวออกขาวตัวออกแดงๆครีมครีมนะครับ นี่นะครับ เอ่อเอามาเทียบแต่ไม่รู้ว่าเขาจะสนใจหรือเปล่านะครับนกหกเดือน แต่ก็จับเล่นนะครับก็แล้วก็ปล่อยเล่นจับอะไรเล่นได้นะครับ เขาอาจจะติดคนมากกว่าติดเมียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ต้องดู ต้องดูกันไปนะครับว่าลูกป้อนแบบนี้นะครับเขาจะ อ่า มีเขาจะเรียกอะไรอ่ะอ่า น่าจะเป็นธรรมชาติของเขานะครับเขาก็น่าจะรู้รู้รู้เพศรู้วัยของเขาว่าอ่าเขาควรทำอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นลูก ลูกอ้อนลูกป้อนมา อ่าเหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่คือปล่อยได้นะครับคือปล่อยได้ในบ้านปล่อย คือนอกบ้านไม่กล้าปล่อยนะครับกลัวแมว แต่ปล่อยในบ้านปล่อยอะไรนะครับนี่หกเดือนนะครับนี่หกเดือน นะดูลักษณะการกิน นะเขายังกินอาหารจากมืออยู่เลย คือเขาอยากจะกินนะครับแต่ปกติเขาก็ไม่ได้ป้อนเขานะครับเขาก็กินเอง นะครับเขาก็กินเอง ครับ ไม่ได้ป้อนเขาแล้วแต่เขากินเองแล้วนะเพราะเขาหกเดือนแล้วนะครับหกเดือนแล้ว นะจะมีเมียแล้วเนี่ยนะ จะมีเมียแล้วเนี่ยเนี่ยยังจะอ้อนป้ออีกนะ นะเอาเร็ว เอา เอา อืม เนี่ย จับหางเนี่ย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 อาบน้ำนะครับชอบอาบน้ำ ชอบอาบน้ำด้วยนะครับเวลาตักน้ำให้เนี่ยเขาจะเล่นน้ำแต่ส่วนใหญ่เวลาอาบน้ำผมจะปล่อยข้างนอก ผมจะปล่อยอันนี้ก็เตรียมรังเพาะไว้ก่อนนะครับก็กรงมันมันเป็นกรงเพาะนะครับผมก็เลยจับเขามาเล่นดู ว่าจะลองเพาะ กับตัวโน้นดูนะครับนกครีม สีครีมตัวเมียอายุหนึ่งปีอ่าเยอะกว่าตัวนี้นะครับอายุเยอะกว่า เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าอ่า ลูกป้อนจะเป็นลูกอ้อน จะเป็นพ่อนกได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ